ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ sale ตั้มนะครับผม วันนี้ผมมาเสนอตัวอย่างสักคันนะครับผมตัว Fortuner 2.4V ปี 2016 นะครับ ราคาผมเปิดอยู่ที่ 859,000 บาทนะครับผม คุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถยนต์ได้นะครับผม อันนี้เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลนะครับ เรามีประวัติการเคลมประวัติซ่อมบำรุงนะครับผม ผมอยากให้คุณลูกค้าเข้ามาดูโกดังนะครับผมจะได้เลือกรถยนต์ก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีจำหน่ายทั้งรายย่อยแล้วก็ เต็นท์รถยนต์นะครับ ผมอยากให้คุณลูกค้ารายย่อยได้รถสวยๆไปนะครับผมตัวนี้ครับผม รับประกันจาก sale ตั้มเลยครับรถหน้าหลังเดิมครับผมตัวนี้สวยๆครับ คุณลูกค้าโอนจองกับผมแบบไม่เห็นรถยนต์หลายคันแล้วนะครับผมอันนี้ผมรับประกันครับผมตัวนี้ หน้าหลังเดิมนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์นะครับผม ถ้าคุณลูกค้าแบบดูรถไม่เป็นครับผมเรามีประวัติการเคลมประวัติซ่อมบำรุงให้เลยนะครับ อันนี้เลขไมล์110,000นะครับผม คุณลูกค้าซื้อไปใช้ยาวๆเลยครับผมตัวนี้ครับ อันนี้ขอเป็นตัวอย่างสักคันนะครับผมลูกค้าสนใจ เข้ามาดูรถได้นะครับผมจะได้ แบบว่าเลือกรถสวยๆก่อนนะครับผม ถ้าสนใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ sale ตั้มขออนุญาตลาก่อนนะครับผมเดี๋ยววันอื่นผมมาไลฟ์สวยๆให้ดูสักคันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ